สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้มาลองถ่ายเรือนะครับ นี่ผมอยู่แถววังหลังนะครับศิริราช ก็ เรือจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เรือ เล็กๆนะครับ เขาจะเชิญเรือไปร่วม ซ้อมนะครับ ในพิธี เป็นเรือหลวง ก็จะมีเรือนำมานะครับ เรือนำทาง เรือเจ้าหน้าที่ครับเขาจะนำทางมา ก็ เรือตามมาครับ เป็นเรือ คล้ายๆเรือลาดตระเวน นี่ก็ มีเรือนะครับ เรือจาก กรมอู่นะครับกรมอู่ทหารเรือ โน่นครับ อันนั้นเป็นเรือพิธี ก็จะมีพลเรือด้วยนะครับ รวมถึงเรือประกบข้างนะครับ เพื่อป้องกันตัวเรือนะครับผม ก็เห็นว่าแบบซูมไปได้ไกลดีนะครับ นี่เป็น handycam แบบเซ็นเซอร์เล็กๆนะครับ เป็นกล้องอยู่ประมาณสักเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วได้นะ กล้องประมาณกล้องปี 2018 นะครับผม ประมาณ 10 ปีเกือบ 10 ปีที่แล้วเลย จริงมันก็ใช้ดีนะพูดไปเล่นไป ถ่ายนิ่ง นิ่งมากครับ Optical Zoom คือโอเคเลย ลองซูมดู ซูมได้ไกล สบายๆเลยนะครับ แล้วซูมเอาออกมานี่คือแบบ เราอยู่ห่างมากนะ นี่ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรืออยู่เล็กๆตรงนั้นเลยครับ
ตอนแรกก็ว่า
นี่ก็เป็นกล้องที่ เอามาใช้นานๆหยิบมาใช้ทีก็ชอบเหมือนกัน ซูมเข้าไปดู มีในท้ายเรือนะครับ แล้วมันกล้องมันนิ่งมากเลยนะ ใช้มือถือธรรมดาเลย โอเคครับก็ ซูมให้เห็นว่าซูมได้เยอะมากแล้วกล้องก็นิ่งมากด้วย